เรียนท่านอาจารย์ ไม่ทราบว่าสบายดีหรือเปล่า ส่วนเรื่องกลับไปทำงานที่สถาบันนั้น ผมเกรงว่าคงต้องปฏิเสธ ตอนนี้ตัวผมได้อาศัยอยู่ในป่าอวีเดีย ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพิทักษ์ป่า แม้ตำแหน่งจะไม่โดดเด่นอะไร แต่เพราะอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ชิดป่ามาก เลยมีโอกาสทำการวิจัยค้นคว้าอย่างละเอียด ผมค่อนข้างมั่นใจ ว่าป่ากำลังอ่อนแอลง ช่วงนี้ผมเลยตัดใจจากไปไม่ได้ ก็เหมือนกับหมอที่ไม่อาจทิ้งคนไข้ไป ส่วนเรื่องสถานะและชื่อเสียงที่อาจารย์ได้สัญญาไว้ คือผมยังไม่ค่อยสนใจนะ แต่ถ้าอาจารย์มีใจอยากช่วยเหลือ ก็อยากขอความกรุณา ช่วยส่งนักวิจัยมาช่วยตรวจสอบเรื่องที่ป่าแปลกไปด้วย ด้วยความเคารพอย่างสูง ลูกศิษย์ Tighnari